คุณวีรศักดิ์คุณทัชธรครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มของสถานประกอบการอุตสาหกรรมที่สมุทรสาครมีค่อนข้างมากนะครับวันนี้เราก็เลยพามาดู Factory Quarantine ที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่2นะครับของสมุทรสาครเพื่อ ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าที่ภาคอุตสาหกรรมสมุทรสาครพวกเขาก็มีความรับผิดชอบ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของแรงงานข้ามชาติที่ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่ตัวเองแล้วติดโควิดครับ วันนี้นะครับทางจังหวัดสมุทรสาคร โดยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อประจำจังหวัดนะครับก็มาตรวจ Factory Quarantine นะครับที่บริษัทยูนิคอร์ดจำกัดมหาชนนะครับในตำบลบางปลาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่นี่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับมีพนักงานหลักหมื่นคน และที่นี่ก็ถือว่าเป็นแห่งที่2นะครับที่มีการปรับพื้นที่ เพื่อทำเป็น Factory Quarantine ใช้สำหรับพักและกักสังเกตอาการพนักงานของตัวเองภายในบริษัทโดยจะมีการนำผู้ติดเชื้อนะครับเข้ามาไว้ที่นี่ กระบวนการทุกอย่างนะครับเป็นไปตามที่มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขกำหนดการ จัดทำพื้นที่เป็นที่พักและกักสังเกตอาการรวมถึงมาตรการที่ใช้กับผู้ที่เข้าพักสังเกตอาการในกลุ่มของแรงงานนะครับทางรองผู้ว่าสมุทรสาครก็บอกว่าหลังจากนี้ประมาณสัก 4-5 วันนะครับตัวเลขก็จะเป็นแบบนี้นะฮะหลัก3หลักขึ้นประมาณในลักษณะนี้ แต่ว่าสิ่งที่ยังต้องการก็คือเรื่องของอยากให้โรงงานอุตสาหกรรมที่มีพื้นที่นะครับแบ่งพื้นที่ของตัวเองเพื่อจัดทำเป็นที่พักและกักสังเกตอาการหรือว่า Factory Quarantine ครับ
ขอความร่วมมือกับทาง สถานประกอบการนะฮะทุกสถานประกอบการเลยไม่ว่าใหญ่หรือเล็กเนี่ยมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มพบผู้ติดเชื้อตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อปลายเดือนธันวาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับอันนี้เนี่ยเราก็ประสานงานกันมาตลอดแล้วก็เราบอกว่าทุกที่เนี่ยควรจะต้องมีสถานที่นะครับของตัวเองมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ในสถานประกอบการนั้นก็ได้หรือเป็นตรงไหนก็ได้ที่เขาสามารถทำได้ก็ถือเป็นโครงการรัฐร่วมกับเอกชนนะครับในการแก้ไขปัญหานี้ครับ
ค่ะหมายถึงว่าแล้วพวกโรงงานเขาให้ความร่วมมือไหมคะหลังจากเราขอความร่วมมือไปแล้วเนี่ยค่ะ
มีหลายโรงงานครับที่ได้จัดทำขึ้นมานะครับแล้วก็ เราก็ให้ทางท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับพร้อมทีมงานทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเข้าไปตรวจนะครับว่าได้มาตรฐานนะครับตามที่ทางการแพทย์กำหนดไว้ไหมก็ถือว่าทุกที่ประมาณสักเกือบ20ที่นะครับก็ถือว่าได้มาตรฐานครับ ถ้าโดยอัตราส่วนแบบนี้นะครับและโดยเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวเลขราวๆนี้นะครับคงอีกสัก 2-3 วัน 4 วันอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้จากการคาดเดานะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ผลแลบนะครับที่ต้องรายงานเรามาทุกๆวันนะครับ
วันนี้มีการตรวจซ้ำเพื่อหาเชื้อโควิด -19 กับแรงงานข้ามชาติที่อยู่ในตลาดกลางกุ้งประมาณ 120 คนนะครับ 120 คนนี้เป็นกลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงสูงกับกลุ่มที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้ 113 คนที่มีการตรวจพบแล้วก็นำไปพักและกักสังเกตอาการที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครแล้วนะครับการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในรอบนี้นะครับจะทำหลังจากที่มีการเว้นระยะมาช่วงหนึ่งเพื่อที่จะตรวจสอบซ้ำว่าหลังจากที่เว้นระยะมาแล้วนะครับพวกเขามีเชื้อโควิด -19 หรือไม่เพราะว่าเป็นกลุ่มที่สัมผัสเสี่ยงสูงและก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ ในขณะที่พื้นที่อำเภอ ด้านนอกนะครับอย่างกระทุ่มแบนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีทั้ง3สีนะฮะเขียวเหลืองแดงนะครับวันนี้ที่ กระทุ่มแบนนะครับมีการฉีดล้างทำความสะอาด ในตลาดที่ เขตตำบลคลองมะเดื่อนะครับ ก็เจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลคลองมะเดื่อวันนี้ใช้น้ำยาคลอรีนเข้มข้นนะครับฉีดล้างทำความสะอาดตลาดสด แล้วก็หอพักที่มีแรงงานข้ามชาติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ คลองมะเดื่อเป็นตำบล เดียวของอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับที่ยังคงประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเนื่องจากมีผู้ติดเชื้อค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ยังอยู่การตรวจคัดกรองเชิงรุกอยู่ ถัดลงมาก็จะมี2ตำบลนะครับที่เป็นสีเหลืองแล้วก็ที่เหลืออีก7ตำบลนะครับก็จะเป็นสีเขียวนี่เป็นมาตรการที่ทางจังหวัดสมุทรสาครเร่งดำเนินการทุกพื้นที่นะครับ ทั้ง3อำเภอเพื่อเร่งค้นหา ผู้ติดเชื้อโควิด -19 และก็นำเข้ามาพักและกักสังเกตอาการรักษาตามกระบวนการทางสาธารณสุขส่วนในพื้นที่ที่ยังเป็นสีแดงก็จะมีการเฝ้าระวังและดำเนินการแก้ปัญหาเพื่อให้คนที่อยู่ในพื้นที่เองก็ดีคนที่อยู่นอกพื้นที่นะครับมั่นใจได้ว่าที่สมุทรสาครนั้นมีมาตรการเข้มข้นพอสมควรสำหรับการแก้ปัญหาโควิด -19 ครับ วันนี้นะครับเราได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่ยูนิคอร์ดนะครับเราก็เลยพามาดู Factory Quarantine นะครับคุณวิรศักดิ์คุณทัชธรฮะ ตรงนี้จะเป็นที่พักและกักสังเกตอาการนะครับแรงงานข้ามชาตินะครับต้องถือว่าเป็นที่น่าชื่นชมสำหรับสถานประกอบการที่สมุทรสาครนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาพยายามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งในพื้นที่ตัวเองทั้งพื้นที่โดยรวมในจังหวัดสมุทรสาครตัวอย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่2ที่เราพามาดูเพื่อให้เห็นว่าทางภาคอุตสาหกรรมเองก็พยายามแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นและก็พยายามนำผู้ติดเชื้อเข้ามาผู้ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยเข้ามาพักและกักสังเกตอาการใน Factory Quarantine ของตัวเองแต่ว่าถ้าพื้นที่ ใช้สำหรับพักและกักสังเกตอาการใน Factory Quarantine ของสถานประกอบการใดอุตสาหกรรม สถานประกอบการอุตสาหกรรมใดของสมุทรสาครก็ตาม ถ้าไม่พอนะครับก็จะมีการนำผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในส่วนที่เกินเนี่ยเข้าไปพักที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครเพื่อรักษาอาการโควิด -19 ให้ปลอดเชื้อครับ
ครับขอบคุณครับคุณเสกสมครับ